เบอร์สักลาย ลูกค้าเก่ามาคราวที่แล้วลงเส้นกันไว้ วันนี้จะมาเติม background ระหว่างรอยาชา นี่เลย เบอร์ตัดผมชาย อยากได้ทรงอะไรครับพี่น้องบอกได้เลย กูว่าชอบให้ลูกค้าบอกมาเลย อยากได้ทรงไหนตัดแบบไหน จะนิดจะหน่อยจะสั้นจะยาวตัดได้หมดเนี่ยกูว่าตัดได้ทุกทรงเนี่ยกูนี่ไม่อยากจะคุยตัดผมชายนี่แม่งอย่างเร็วอย่างโคตรเร็วเลยกูอะตัดนะปุ๊บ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 เรียบร้อยเสร็จแล้ว โอ้โหโอเคเลยพี่ค่าตัดผมจะให้ตอนสักเลยนะกูขอนำเสนอเก้าอี้ตัดผมกูสักหน่อยอยู่กับกูมาแม่ง10 กว่าปีแล้วเนี่ยคงจะสงสัยที่เก้าอี้ตัดผมกูไม่เหมือนของร้านอื่นเลยใช่แล้วกูทำเอง <laughs> จริงๆเนี่ยตอนนี้หนังมันขาดอยู่กูไม่มีเวลาซ่อมเลยเมื่อก่อนเนี่ยกูเย็บเองเลยเนี่ยมึงดูเนี่ยทุกลายตะเข็บทุกอันกูนั่งเย็บกับมือเลยเนี่ยมันเป็นของเก่าผุๆพังๆกูเอามาซ่อมเอามาทำใหม่เมื่อก่อนเนี่ยซื้อใหม่แม่งก็เกือบหมื่นไม่มีตังค์ไงเมื่อก่อนเนี่ยก็เลยใช้ไปก่อนอย่ามีตังค์ค่อยซื้อใหม่แต่ก็ผ่านมาตั้งนานแล้วยังไม่มีตังค์สักทีเลย <laughs> มาดูงานสักกูดีกว่าโอ้โหลืมไปเลยสักไปสักมาแป๊บเดียวเสร็จแล้ว <laughs> ไวเกินเสร็จออกมาก็เป็นแบบนี้ลูกค้าบอกพอแล้วพี่ไม่ไหวว่ะกูว่าจะลงสีตรงไอ้หน้าไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยเทนงูสักหน่อยสีแดงๆลูกค้าบอกไม่ไหวพี่พอก่อนเดี๋ยวรอบหน้าดีกว่าพี่เมียลูกค้าก็หยิบโทรศัพท์มาโอนตังค์ให้กูให้เกินกูมาตั้ง100เนี่ยเขาบอกว่าเอาไว้ให้ไอ้ฉลามมันกินขนมอะลูกกูอะตอนแรกกูก็ดีใจกูเพิ่งนึกออกว่าค่าตัดผมยังไม่จ่ายให้กูเลย60 บาทหักแล้วเหลือ40 บาทอ้าวลูกกูได้40 บาท <laughs>